เธอมีแค่เหตุผลเหตุผลเดียวในการบินข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขานั่นก็คืออยากจะมาอยู่กับลูกในบั้นปลายชีวิตหรือก่อนที่ชีวิตเธอจะสิ้น ไปทำบุญด้วยกันค่ะ วันนี้ปกติแล้วป้าข้างบ้านแกก็จะไปด้วย วันนี้แกบอกว่าแกไม่ไป วรุตาก็เลยไปวัดคนเดียว วันนี้อากาศดีมากๆ มีแดด ลมพัดเย็นสบาย โอ้แบบท้องฟ้าแจ่มใสมาก อากาศเย็นแบบ อืม เย็นสบายน่านอนมากเลยค่ะ การขับรถนะคะ ที่นี่สิ่งที่ต้องระมัดระวัง ตั้งแต่หมูหมากาไก่รวมถึงคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รวมถึงคนที่ขับรถด้วยกัน เพราะว่าที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆ ฉะนั้นแล้วเนี่ย คือ <laughs> จะต้องระมัดระวังเยอะเลยค่ะ มีคนบางคนถามทำไมบ้านนี้มีรถสองคัน ทำไมไม่เอาให้เหลือแค่คันเดียวแล้วก็ เอาเงินไปซื้อที่ดินเพื่อจะได้เป็นค่าเช่า คือความจำเป็นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ วรุตาก็อยากขับรถ เป็นเอง ถ้าเรามีรถเป็นของเราเองแล้วเนี่ยมันมือใหม่เนาะอะไรเงี้ยมันก็จะดีกว่า น้องเตือน ไปวัดเหรอ ว้าว นึกว่าไป อุ้ยตรงนี้มีร้านขายส้มตำด้วย เมื่อกี้เจอน้องที่เคยไปวัดด้วยกัน แล้วเธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปวัด บริเวณแถวนี้เป็นบริเวณที่ เอ่อ เป็นโรงเรียน ฉะนั้นเราต้องขับอย่าเร็วนะคะ ประมาณ เอ่อ ประมาณน้อยกว่าห้า ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือโรงเรียนบ้านลำทองหลาง แล้วก็นู่นก็จะเป็นวัด แล้วชุมชนตรงนี้นะคะ คือเราต้องขับเน้นช้าๆเอาไว้สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าผู้คนพลุกพล่านรวมทั้งหมูหมากาไก่แบบนี้ด้วย เอาถอยลูกไป อยู่ทั้งริมถนน อ่ะอ่ะ ขอ ขอทางหน่อยค่ะ เออ เนี่ยค่ะ ถึงวัดแล้วค่ะคือการขับรถนะคะ ไม่ว่าเป็น เป็นมือใหม่มือเก่า มันก็โอกาสพลาดกันได้ทั้งนั้น เราต้องระมัดระวังสุดๆเลยค่ะวันนี้วันดีมาก เดดดี โอ้โหรู้สึกดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ถึงวัดแล้ว จอดที่เดิมของเรา นี่ก็คือมุมนี้เลย นี่อยู่ใต้ร่มไม้
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัส
นี่คือรถเก็บขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลปากช่องค่ะ เมื่อกี้วรุตาก็ได้ถามกับเจ้าหน้าที่เขาแล้วนะคะว่า ต่อวัน เฉพาะในส่วนของตำบลปากช่องนี้นะคะ ประมาณประมาณวันละสิบตัน เดือนหนึ่งตีไปเลยว่าสามร้อยตัน นี่เฉพาะในส่วนของปากช่องเองนะคะ แล้วก็ขยะส่วนใหญ่ที่เราเจอนั่นก็คือ พลาสติกพลาสติก พลาสติกทั้งนั้นเลยค่ะ คือวรุตาเห็นแบบนี้ก็เลยถามว่าในส่วนของเรามีการช่วยกันลดเรื่องของขยะอย่างไร เขาบอกว่าก็มีนะอะไรเงี้ยบอกให้ช่วยกันลดขยะ แต่พอส่วนเรื่องของการปฏิบัติจริงๆก็บอกว่าขึ้นอยู่กับ ชาวบ้านเขาไม่สามารถที่จะไปบังคับหรืออะไรเกี่ยวกับชาวบ้านได้ ฉะนั้นมันก็เลยอยู่ที่ ความร่วมมือของเราทุกๆคนที่ต้องช่วยกันนะคะ เฉพาะในหมู่บ้านของ ที่ใกล้เคียงกับที่วรุตาอยู่เดือนละสามร้อยตันแค่ได้ยินตัวเลขตรงนี้แล้วก็ คือแทบจะบอกว่าตกใจมากๆเดือนละสามร้อยตันเฉพาะในส่วนหมู่บ้านใกล้เคียงที่วรุตาอยู่ไม่เกี่ยวกับเทศบาลอีกนะคะแค่ฟังแล้วเนี่ยก็มีอึ้งค่ะ วรุตากลับมาจากวัดแล้วค่ะวันนี้ ก็ให้ทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับการทำบุญในวันนี้ด้วยนะคะ วรุตาก็ส่งผลบุญนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านให้ได้มีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ จะมาอัปเดตเรื่องอาการของแม่ย่าคนแก่ เปรียบเสมือนร่างกายของเราที่มันมีแนวโน้มที่จะมันเสื่อมลงไปทุกวันพอเกิดอะไรเกิดขึ้นความเจ็บป่วยเกิดขึ้นการฟื้นตัวนี้ค่อนข้างยากมาก อย่างที่คลิปข่าวที่แล้วนะคะบอกว่าแม่ย่าได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว แต่ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ อาการของเธอเหมือนกับ ทรงๆสุดๆทรงๆสุดๆแล้วเราจำเป็นต้อง จองตั๋วการจองตั๋วระยะใกล้ๆ นั่นก็คือตั๋วจะแพงมากเราก็เลยต้องต้องจอง แล้ว แม่ย่าเธอก็อยากมาพร้อมกับเราในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วย มันก็เลยเกิดความสับสนเกิดขึ้นว่า มันถูกหรือมันผิด เพราะว่าความคิดที่จะให้แบบ แม่ย่ามาพร้อมกับเราในครั้งนี้มันเป็นความคิดของวารุตา ทำไมถึงถึงเป็นความคิดของวารุตาคนเดียวแม่ย่า เธอตั้งใจว่าจะมาพร้อมกับลูกสาวคนเล็กในเดือนตุลาคม แล้วครั้งนี้เราก็ไม่ได้วางแผนว่าเราจะไปเดือนเอ่อว่าเราจะไปเยอรมันในเดือนพฤษภาคมนี้เผอิญว่าลูกสาวจบ และลูกสาวถามว่าแม่จะมาไหมวรุตาบอกว่ามันเป็นความสำเร็จของลูกแม่ไม่มีวันที่จะพลาดโอกาสแบบนี้ก็เลยชวนกันไป และชวนกันไปเสร็จแล้วแล้ว แม่ย่าอยู่ในช่วงอาการแบบนี้คือไม่รู้ว่าวันไหนเธอจะจากเราไปวรุตาก็เลยบอกกับแม่ย่าแล้วก็บอกกับแฟนว่า เมื่อเรามีโอกาสไปเยอรมันเธอมาพร้อมกับเราเลยดีไหมเพราะว่า เธอก็เดินทางมากับเราแล้วเธอก็แบบไม่ต้องเร่งรีบเพราะว่าถ้ามากับน้องสาวหรือลูกคนเล็กของแกเธอก็อยู่ได้ไม่นานอย่างน้อย สองอาทิตย์มากสุดคือแค่สามอาทิตย์แล้วแม่ย่าเป็นคนแก่ที่แก่ เอ่อเขาเรียกว่าการเดินทางไกลๆมันไม่ใช่เรื่องที่น่าพิสมัยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วจู่ๆแบบพักสามอาทิตย์แล้วไปเดินทางต่ออะไรอย่างเงี้ยขนาดวรุตากับแฟนเราในวัยขนาดเนี้ยเดินทางขนาดนั้นสำหรับเราเราก็ว่าเราก็เหนื่อยนะแต่มันก็ฟื้นตัวขึ้นได้แต่สำหรับแม่ย่าคือมันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยนานอ่ะกว่าจะฟื้นตัวมาอะไรประมาณนั้นวรุตาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมเธอมาพร้อมกับเราในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วเธอก็อยู่ยาวไปเลยอย่างน้อยฟรีวีซ่ามันหกสิบวันสองเดือนเธอมีเวลาได้ฟื้นตัวเธอมีเวลาได้อยู่กับแดดเพราะที่นู่นตอนนี้อากาศหนาวพอมาอยู่ที่นี่ถ้ามันร้อนเดี๋ยววรุตาจะติดแอร์ให้ คือปกติเรากับแฟนไม่มีพัดลมไม่มีแอร์แต่ถ้าเกิดแม่ย่าจะมาอยู่ก็อยากให้แกอยู่สบายก็จะติดแอร์ให้แก แล้วมันเกิดปัญหาตรงที่ว่าแม่ย่าป่วยแล้วเธอไม่รู้ว่าวันหายของเธอเมื่อไหร่แต่เราจำเป็นต้องจองตั๋ว เราก็เลยจองตั๋วให้แม่ย่าเป็นแบบว่าเผื่อเกิดอะไรเกิดขึ้นเงินก็ได้คืนอะไรประมาณนั้น ทำไมวรุตาถึงอยากให้แม่ย่ามาในเดือนพฤษภาตอนที่เราไป เป็นเป็นความรู้สึกที่อยากจะทำอยากจะทำอะไรให้กับแม่สามีได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ตราบเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่และตราบเท่าที่เธอยังมีชีวิตอยู่ด้วยแล้วก็อยู่ในสภาพที่เธอสามารถเดินทางไปไหนได้ด้วยวรุตาอยากทำอย่างนั้นเพราะว่า เราไม่รู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือกับแม่ย่า บอกไม่ได้นะคะว่าเกิดก่อนจะตายก่อนเกิดทีหลังจะตายทีหลังอันนั้นไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนเกิดก่อนอาจจะตายทีหลังหรือเกิดทีหลังอาจจะตายก่อนก็ได้อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้เลยนอกจากว่า เราจะทำอย่างไร ให้กับสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันแบบ ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้เท่าที่จะสามารถทำได้ แล้วเมื่อคืนวรุตาก็เลยแบบ เขาเรียกว่า เรื่องนี้มันต้องคิดเนาะเราก็เลยแบบโอ้เมื่อคืนก็กว่าจะได้นอนก็ค่อนข้างดึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่ย่าเธอก็บอกว่าเธอก็ยังไม่ไม่มั่นใจอะไรเลยกับอนาคตของแกอะไรอย่างเงี้ย แล้วถึงวันนั้น เราก็ไม่รู้อีกนั่นแหละความไม่รู้นี่คือไม่สามารถจะบอกได้จริงๆแฟนบอกว่าอย่างนั้นก็รอให้แม่ย่าก็มาเดือนตุลากับน้องสาวคนเล็กแล้วกันให้แกช่วงนี้พักอะไรอย่างเงี้ยวรุตาก็เลยบอกว่า แล้วเธอมั่นใจได้ยังไงว่าเดือนตุลาคมที่แม่เธอจะมาแล้วเนี่ยเธอยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงเธอยังไปได้เธอยังอะไรได้อะไรเงี้ยเธอมั่นใจได้ขนาดไหนเธอเธอบอกฉันได้ชัดเจนใช่ไหมว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่เธอก็บอกไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่เราไม่รู้เลยจริงๆแล้วแม่ย่ามาประเทศไทย อ่า เป็นครั้งที่สอง ที่ครั้งแรกเธอไม่กล้าเดินทางเลยเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว เธอไม่กล้า เธอบอกอุ้ยเธอไม่เคยเดินทางไกล เธอไม่เคยเดินข้ามฝั่ง ทวีปมาก่อน เธอไม่เคย เธอไม่กล้าวรุตาบอกว่า เธอกลัวอะไร เราอยู่ตรงนี้ไปด้วยกันตัดสินใจซื้อตั๋วแล้ว คราวนั้นก็เลยเป็นการตัดสินใจของแม่ย่าว่าเออ มานะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าวรุตาไม่แบบมานะอะไรเงี้ย ทุกอย่างก็ยังคลุมเครือคลุมเครือคือคือไม่เดินไปไหนสักที สุดท้ายพอมาแล้ว เธอก็ เอ่อเขาเรียกว่ามาแล้วมาเจออีกฝั่งหนึ่งของทวีปอีกฝั่งหนึ่งของโลก ซึ่งมันแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศ เรื่องอาหารการกิน เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของสิ่งแวดล้อม ทำให้เธอได้เรียนรู้ แล้วจนเธอกลายไปทำเป็นอัลบั้มเก็บบันทึกภาพของเธอเอาไว้ แล้วก็มีการเขียนไดอารี่ด้วยว่าวันนี้ทำอะไร ราคามะม่วง ราคาเท่าไหร่ กินแล้วรสชาติอะไร เพราะว่า อยากให้เธอได้ทำ เพราะว่าเวลาเธอกลับมาย้อนอ่าน แล้วมันมันสามารถย้อนกลับไปสู่สิ่งดีๆแบบนั้นได้ เธอก็เลยมีทั้งไดอารี่ แล้วก็มีอัลบั้มรูปทั้งหมดที่เธอเคยเดินทางไปทุกที่ ที่ในทริปนั้น แล้วพอมาครั้งที่สอง เธอก็บอกว่าฉันขอมาอยู่ที่ปากช่องอย่างนี้ฉันไม่ขอไปไหนอีก จนสุดท้ายเราก็พาเธอไปเที่ยวที่หัวหิน แล้วมาครั้งนี้เธอบอกว่าเธอขอยืนยันว่าเธอจะไม่ไปไหน เธอจะขออยู่ที่ปากช่องอย่างเดียว เพราะว่าการเดินทางของคนรุ่นแบบ เริ่มมีอายุมากขึ้น การเดินทางอยากรู้อยากเห็นคือมันจะไม่มี มันไม่มีแล้ว อยากจะอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบอยู่แล้วเราสบายใจเรา อยู่แล้วเราแบบ รู้สึกสุขใจประมาณนั้น และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือแม่ย่าอยากจะมาอยู่กับลูกชาย เธอมีแค่เหตุผลเหตุผลเดียวในการบินข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขานั่นก็คืออยากจะมาอยู่กับลูกในบั้นปลายชีวิตหรือก่อนที่ชีวิตเธอจะสิ้น มันเป็นเรื่องที่วรุตาเข้าใจ เพราะว่า เธอรักลูกของเธอมาก แล้วการที่จากกันมาแบบเนี้ย มันก็เป็นเรื่องที่เหงาลึกๆในใจอะไรอย่างเงี้ย วรุตาเข้าใจ ฉะนั้นทุกครั้งเวลาเขาคุยกันทางโทรศัพท์หรืออะไร วรุตาไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเกี่ยวข้องมากนัก อยากให้เขาได้มีเวลาซึ่งกันและกัน ให้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ฉะนั้นเราในฐานะแค่ลูกสะใภ้ แค่เป็นผู้หญิงที่แต่งงานกับลูกชายของเขาแล้วเข้ามาอยู่ในตระกูลของเขา วรุตาก็พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแม่ย่า เพราะว่า อยากจะให้เธอได้ในสิ่งที่เธอต้องการ อยากให้เธอได้สิ่ง ดีๆ อยากให้เธอได้อะไรดีๆในในความรู้สึกของเรานะคะ เพราะว่า ชีวิตเธอกับชีวิตของวรุตาก็ไม่ได้ต่างกัน เรากำลังเดินไปสู่เส้นทางของความ ชรา แล้วถึงวันนั้นสิ่งที่เราต้องการมันไม่มีอะไรมากมายนอกจากการได้อยู่ใกล้ชิดกับลูก ได้มีความรักกับลูก เห็นลูกสามัคคีกันอะไรเงี้ย แค่นั้นมันเป็นเรื่องแค่นี้จริงๆเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องอื่นอยากมีอยากรวยอยากอะไรพวกนี้อยากสวยอยากอะไรพวกนั้น คือมันไม่มีแล้ว เพราะว่าชีวิตเรามันเกือบจะถึงก็เรียกว่าเส้นทางสุดของชีวิตแล้วอะไรเงี้ย ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราจะมาเริ่มตระหนักกันตรงนี้ว่าสิ่งไหนที่สำคัญต่อชีวิตของเราจริงๆ อะไรที่เราต้องการจริงๆเท่านั้นเอง ก็วรุตาสำหรับวันนี้ที่มาอัปเดตให้กับแม่ย่าก็ยังเป็นห่วงกังวลเรื่องของ สุขภาพของแม่ย่ามากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านช่วยภาวนาให้แม่ย่า ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ได้มีโอกาสเดินทางมาพร้อมกับเราในเดือนพฤษภาคมนี้ แล้วก็ขอให้เธอมีสุขภาพดียาวไปตลอดไปทั้งไปทั้งกลับทั้งอยู่กับเราที่ปากช่องอะไร ขออย่าให้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆมาขวางกัน ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ขออำนาจบุญของทุกๆท่านช่วยหนุนนำด้วยค่ะ แล้วก็วารุตาก็ปรารถนาให้ทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของวารุตา บั้นปลายชีวิตแล้วคนเราไม่ได้ต้องการอะไรมาก นอกจากความสุขกายสุขใจเท่านั้นเอง ขอบุญหนุนนำขอให้ทุกท่านสมหวังกันค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย